สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋า Chocolate Series ค่ะ
สวัสดีครับ Warm Chocolate Series ครับ
นัดค่ะ Chocolate Series เหมือนกันค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้พวกเราก็อยู่ที่งานของสโมสรโรตารี่นะครับ
ซัม ลอตเตอรี่
ช่วยเหลือชาวผู้ที่ประสบภัยพิบัติครับผมวันนี้พวกเราก็ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้มาร่วมงานการกุศลแบบนี้นะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ แต่ตอนนี้ก็มีแฟนคลับบางส่วนนะคะ ที่รอเราอยู่ข้างนอกก็อยากให้เข้ามาได้เอ้ย
เนื่องจากว่าเขาไม่มีบัตรก็เลย ยืนรอ แต่ว่า
เราก็อยากให้เข้ามา
เราก็อยากให้เข้ามามากๆ ไม่รู้จะทำยังไง
แล้วเดี๋ยว
แต่เมื่อกี้พี่นัทแอบเปิดกระจกทักทายไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเหรออ่ะแล้วถ้าสมมติเดี๋ยวถ้าเราแบบร้องเพลงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาใช่ไหมพี่นัท
ใช่เจอ ใช่ค่ะ
เออเราพูดถึงคลิปไอ้นี่ดีกว่าเพลงต่อให้ใครไม่รักมันเกิดเทคนิคอะไรทำพลาดทางเทคนิคอะไรนิดนึง
ก็ต้องถามคนลงสิคะ
คือว่า <laughs> มันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ คือจริง ๆ แล้วมีพี่วอมเต้นแล้วแบบ เออในคลิปจริงๆเนี่ยพี่นัทเราร้องกันซะอย่างดีเลยแล้วจบเพลงเลยแต่ว่ามัน่เป็นอะไรไม่รู้ค่ะเลยเป็นงั้นถ้าเกิดมีโอกาสก็เดี๋ยวจะอัดให้ดูอีก
ใช
แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาลงกันใช่ไหม
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสอีกเราก็จะร้องเพลงนี้ให้เพื่อนๆฟังกันเนาะเพราะว่า
ลองด้วย
ใช่พี่วอมเขาอยากเต้นค่ะ
เดี๋ยวจะลองด้วย ตอนนี้กำลังฝึกกีตาร์อยู่ครับ
ใช่
เพิ่งได้เพลงเดียวเอง แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามฝึกต่อ
ค่ะ ยังไงก็ฝากผลงานของพวกเรา Chocolate Series ด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ
อัลบั้มของเราจะวางแผนเร็วๆนี้วันที่เท่าไหร่พี่นัทไม่วันค่ะ
เขายังไม่บอกวันแต่ประมาณปลายเดือนนี้หรือไม่ก็อาจจะเลื่อนไปเป็นเดือนหน้ายังไม่อยากบอกอืมใช่
ถ้ายังไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ใช่ก็ รอฟังซิงเกิลที่ 2 ของเรานะครับ มีอะไรที่แปลกใหม่เปลี่ยนไปแล้วก็ น่าสนใจตรงที่เพลงของวอร์มเนี่ย
ใช่
สองสาวเนี่ยจะมาแรปให้วอร์มด้วย
ใช่ เนี่ยดูหน้าหวานๆนี้เขาก็แรปเป็นนะคะ
อืมใช่ใช่
ค่ะ แล้วเพลงสองของจ๋านะคะก็ดนตรีก็แปลกแนวแปลกแนวมีแนวใหม่เนาะพี่นัทเนาะโอเคยังไงวันนี้พวกเราก็ต้องไปก่อนดีกว่า
ค่ะโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ทักทายอย่างเล็กๆน้อยๆบ๊ายบาย